นะครับนี่คือการแห่พระหรือว่าแห่น้ำที่บ้านทุ่งแต้นะครับ เราก็จะแห่มาที่วัดบ้านทุ่งแต้นะครับ เป็นวัด ที่จัดงานตูมกานะครับแล้วก็เป็นพิพิธภัณฑ์ จุดไฟตูมกาที่นี่นะครับ นี่มาดูพระนาคปกนะครับ แล้วก็จะมีพระนาคที่พ่นน้ำออกมาได้นะครับนี่สามารถเล่นน้ำกันนะครับ นี่ครับ วันนี้มีวันหลายๆตำบลหลายหมู่บ้านนะครับ แม้กระทั่งที่อำเภอป่าติ้วนะครับ ก็วันนี้ก็จะจัดใจหน่อยเป็นถนนดอกติ้วนะครับ แล้วก็บ้านสีฐานนะครับ เห็นไหมครับเดี๋ยวปู่ก็จะถ่ายวิดีโอข้างบนนะครับ เมื่อกี้เห็นนายกปอกแป๊กนะครับ นายกนายอุกิจเจริญทรัพย์นายกตำบลทุ่งแต้นะครับ เมื่อกี้เดินนำขบวนมานะครับ ไม่รู้ว่าเดินไปไหนนะครับ วันนี้ก็ให้ส่งน้ำพระรอบหมู่บ้านนะครับ แล้วก็มี ไปจอดที่ รถทั้งหมดและขบวนทั้งหมดจะไปจอดที่ตลาดสดนะครับ แล้วก็เป็นลานกิจกรรมนะครับ นี่นะครับ นี่ท่านนายกเลยครับ ไงครับนายกครับ ต่อจากนี้เราไปไหนต่อครับ
เดี๋ยวเราจะไปอีกหนึ่งวัดครับ ไปหนึ่งวัดก็คือเป็นการ ร่วมแห่รอบบ้านครับ ครับ ประจำทุกปี
วันนี้เป็นยังไงบ้างครับกิจกรรมวันนี้
วันนี้กิจกรรมครับก็จะมี วงคณะกลองยาวครับ2คณะนะครับ แล้วก็ เรียกประชาชน แต่ละหมู่ครับ4หมู่บ้านครับมารวมกัน แล้วก็เดี๋ยวมารวมกันที่ ลานทุ่งหนองคำนะครับอยู่ที่ตลาดแล้วจะมีรถแห่อีก3ชั่วโมงครับ ให้ร่วมสนุกกันนะครับ เดี๋ยวเจอกันไปวัดต่อไปครับ
นะครับ แล้วก็จะแห่ ตามวัด ของตำบลทุ่งแต้นะครับ มีทั้งหมด สี่หมู่ใช่ไหมพี่
ใช่ครับสี่หมู่บ้านครับ
มีสี่หมู่ครับตำบลทุ่งแต้มีสี่หมู่นะครับแล้ว
ทุ่งแต้จริงๆมี10มี10ในตำบลมี 10หมู่บ้านครับแต่ว่าถ้าในบ้านทุ่งแต้จะมีอยู่4หมู่บ้านครับ
อ๋ อในบ้านทุ่งแต้จะมี
ใช่ครับ
ในตัวบ้านจะมีอยู่สี่หมู่แต่ตำบลมีอยู่10นะครับผม
ใช่ครับ ใช่ครับ
นี่คือของบ้านทุ่งแต้นะครับ
นู่นน้องๆหนูๆเริ่มมาแล้วครับ
เด็กๆครับ เด็กๆก็ วัยรุ่นสาวๆหนุ่มสาวนะบ้านทุ่งแต้ครับ ที่นี่เป็นหมู่บ้าน โอท็อปด้วยนะครับทำเกี่ยวกับเครื่องจักสานนะครับ โดยเฉพาะมวยนะครับ มวยนึ่งข้าวนี่คือ ขึ้นชื่อของจังหวัดยโสธรนะครับ แล้วก็มีประเพณีที่ หนึ่งเดียวในโลกคือประเพณีจุดไฟตูมกานะครับ ที่ตำบลทุ่งแต้นะครับ นี่ครับ นี่คือวัดแรกนะครับ ที่เราเข้าคือวัดบุรพานะครับ วัดที่จัดงานประเพณีแห่ไฟตูมกานะครับผม นี่ครับ นี่แม่เด็กๆครับเด็กๆ เด็กๆรอส่งน้ำพระนะครับผม นี่นะครับ ประเพณีสงกรานต์บ้านเราก็สนุกสนานครับวิถีแบบบ้านๆนะครับผมที่นี่ นี่นะครับผู้คนเขาก็จะเล่นอยู่ในบ้านก็มีนะครับสาดกับเด็กครับผมดูครับ นี่นะภาพแบบนี้เราก็จะหาดูได้เฉพาะในหมู่บ้านหรือในตำบลนะครับ เนี่ยครับเป็นภาพที่แบบโอ้โหพูดแล้วคิดถึงบ้านครับถ้าเห็นภาพนะครับ ท่านนายกป๊อกแป๊กนะครับโบกรถนะครับผม ให้รถพระนะครับนี่แหละครับ ทำได้ทุกอย่างจริงครับ นี่ครับตำบลแห่งความสุขครับ อย่างที่ท่านเคยบอกไว้ว่า ท่านจะสร้างตำบลของตนเองเนี่ย เป็นตำบลที่เข้มแข็งและมีความสุข และก็พัฒนานะผม นี่ครับท่านนายกรอครับโบกรถให้ ลูกบ้านนะครับรถพระนะครับดูครับ เพราะว่ารถใหญ่นะครับ วิ่งพากันวิ่งเร็วนะครับ เส้นนี้นะครับ เป็นถนนใหญ่มันรถวิ่งเร็วนะครับ ต้องความปลอดภัยต้องมาก่อนนะครับ นี่ นี่ครับนี่น้องนัทนะอาจารย์นัทนี่ครับนี่ คุณนายครับคุณนายท่านนายกนะครับ
แจกว่าแจกว่าเมียนายกแจกแล้ว
เนี่ย ครับนี่ครับ เป็นไงท่านนายกครับอีกไกลไหมครับอีกวัดหนึ่ง
ประมาณอีก200 เมตรครับ เราก็จะรอบหมู่บ้านครับเป็นเพื่อเป็นสิริมงคลทุกๆปีครับ ก็จะมีชาวบ้านที่ไม่ได้แห่ก็จะรออยู่หน้าบ้านครับเพื่อให้ส่งน้ำพระครับ
ครับ นี่นะครับบ้านทุ่งแต้นะครับของเรา นี่น้องหนมจีนนะครับลูกสาวท่านนายกครับลูกสาวคนโตนะครับน่ารักมากนะครับนี่คือน้องนัทนะครับ นี่แล้วก็วัยรุ่นที่มาอยู่กรุงเทพนะครับก็กลับบ้านมาในวันสงกรานต์นะครับ ไปครับนายกไป
มาครับเดี๋ยว ตามไปครับ
ก็จะมีนะครับชาวบ้านที่บ้านอยู่ติดริมถนนเนี้ย ก็ มาเล่นน้ำนะครับ แล้วก็รอส่งน้ำพระนะครับผม นี่ครับ เอ๊ะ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 โอ้โห นี่นะครับ นี่นะครับอีกไม่กี่ร้อยเมตรนะครับประมาณ150-200 เมตรก็จะถึงหน้าวัดแล้วนะครับ นี่นะครับ ก็เด็กๆก็จะมารอส่งน้ำพระนะครับแล้วก็เล่นน้ำนะครับ